สวัสดีค่ะสำหรับวิชานี้ก็ จะเป็นเกี่ยวข้องกับตัวอินเทอร์เน็ตแล้วก็ mobile application ซึ่ง ในส่วนที่อาจารย์รับผิดชอบก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับตัว Interactive Web Application และ ตัว Mobile Application รวมไปถึงตัว Mobile Application ที่เป็น ได้รับความนิยมในปัจจุบันก็คือตัว Cross Platform ซึ่งตัว เนื้อหาก็จะเรียนเลคเชอร์กันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนแลบหลักๆก็ จะ มีเกี่ยวข้องกับ ตัว ซอฟต์แวร์หรือ framework ที่ได้รับความนิยมในปัจจุบัน ก็คือตัว Ionic Framework ซึ่งก็จะเป็นเครื่องมือในการสร้างแอปพลิเคชัน สำหรับพวกอุปกรณ์สมาร์ทโฟนต่างๆ ที่รองรับทั้งตัว ระบบปฏิบัติการที่เป็น iOS Android ก็คือเป็นแอปพลิเคชันในลักษณะที่เป็น Cross Platform นั่นเอง โดยที่ ตัว Ionic ก็จะ รองรับการพัฒนาโดยใช้ภาษาต่างๆ เช่นพวก HTML CSS JavaScript แล้วก็ยังสามารถส่งออกรหัสคำสั่ง ให้ ไปใช้กับ ระบบปฏิบัติการหลายระบบปฏิบัติการได้ก็จะเป็นลักษณะที่เป็น Cross Platform Application นั่นเองตรงนี้ โดยที่จะ built in ข้างในเป็นตัว Web Application โดยที่ ข้อดีของตัว Ionic ตรงนี้ก็คือจะเป็นซอฟต์แวร์ที่เป็น Open Source Software เพราะฉะนั้น Open Source ก็คือเราสามารถใช้งานได้ เอามาพัฒนาต่อยอดได้ แล้วก็เผยแพร่ Source Code ได้ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมีชุมชนหรือ Community ที่แบบ สามารถให้เราสามารถค้นหาคำถามข้อสงสัยต่างๆ ได้ รวมไปถึงอย่างที่บอกก็คือ รองรับทุกระบบปฏิบัติการ ปัจจุบันก็ได้รับความนิยม รวมไปถึงสามารถพัฒนาในรูปที่เป็นพวก Progressive Web Application ซึ่งเดี๋ยวค่อยไปเรียนกันอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้ก็จะรองรับการทำงานในแบบเว็บเบราว์เซอร์ได้ หลากหลายเบราว์เซอร์ไม่ว่าจะเป็นพวก Safari Google Chrome ต่างๆ ตรงนี้ก็ จะรองรับการทำงาน รวมไปถึงมีพวกส่วนติดต่อผู้ใช้กรณีที่เราสร้างมาแล้ว Graphic User Interface นั่นเองก็คือจะมีลักษณะที่ค่อนข้างสวยงาม ดูดีตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็ จะเป็นเครื่องมือที่ ได้รับความนิยมและ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ การใช้งานก็จะค่อนข้างง่าย สามารถ drag and drop ลากวาง สามารถทำการแจ้งเตือนแอปพลิเคชันต่างๆ เป็นรูปแบบ Push Application Push Notification นั่นเองตรงนี้ โดยที่ปกติในการพัฒนาก็จะต้องมีองค์ประกอบต่างๆ ที่ต้องมีการเซตหรือว่าติดตั้งก่อน ส่วนแรกเลยจะเป็นตัวที่เป็น Git Git นั่นเองก็จะเป็นตัวที่จัดการเกี่ยวกับพวกเวอร์ชันของโปรเจกต์ของตัว Developer ที่ทำให้ดูได้ว่าซอฟต์แวร์เวอร์ชันนี้พัฒนาเมื่อไหร่แก้ไขเมื่อไหร่ แล้วก็สามารถทำงานร่วมกันได้ตรงนี้ โดยที่ขั้นตอนก็คือเราต้องไปดาวน์โหลดตัว Git โดยเข้าไปที่ https://git-scm.com แล้วก็ให้เลือกดาวน์โหลดเวอร์ชันที่เราต้องการใช้ก็คือเหมาะกับให้สอดคล้องกับระบบปฏิบัติการที่เราต้องการ เช่น Microsoft Windows ก็โหลดตัวซอฟต์แวร์ที่เป็นMicrosoft Support เวอร์ชัน Microsoft Windows มา หลังจากดาวน์โหลดก็จะทำการติดตั้ง วิธีการทำการติดตั้งเราก็สามารถ install เลือกเปิดตัวไฟล์ที่ใช้ในการติดตั้งได้เลยตรงนี้ หลังจากนั้นจะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาก็ให้กด next จริงๆ ตรงนี้จะเป็นข้อตกลงเบื้องต้นในการใช้งานเหมือนซอฟต์แวร์ทั่วไปส่วนต่อไปจะเป็นที่เก็บก็คือเราจะ install ซอฟต์แวร์ไว้ตรงจุดไหนนั่นเองก็ next ผ่านไปได้ตรงนี้ หลังจากนั้นในส่วนที่เกี่ยวข้องเราจะต้องเลือก component หลักหรือพวกองค์ประกอบของซอฟต์แวร์ว่าเราจะติดตั้งอะไรบ้างก็ให้เลือกค่า default ก็คือมี Git มี Windows Explorer Integration มี Git LP LFS แล้วก็ Associate Git ตรงนี้ก็คือเลือกเป็นค่า default ไปได้เลยตรงนี้ หลังจากนั้นก็ next อันนี้ก็กำหนดชื่อโฟลเดอร์ก็ Git เหมือนเดิมพอ Git หลังจากนั้นในขั้นตอนนี้ให้เลือกก็คือเราเลือกเป็น use Git from Windows use Git เลือก use Vim use Vim ตรงนี้แทน แล้วก็คลิก next แล้วก็เลือก use Git from use Git from command line แล้วก็ Open ตัว SSL Library ไปด้วย หลังจากนั้นก็เลือก Check out Windows Style ไป แล้วก็ หลังจากนั้นก็ next ไปแล้วก็เลือกเป็นค่า default Git Credit Manager แล้วก็เลือกเป็นค่า default เหมือนเดิม System Cache แล้วก็เลือก install ไปเลย แล้วก็รอ ในกระบวนการที่ติดตั้ง เมื่อติดตั้งเสร็จ เราก็จะต้องมีการตรวจสอบเวอร์ชันได้ว่าในเครื่องเรามีเวอร์ชันที่ได้ติดตั้งไปเวอร์ชันไหน ก็คือให้เปิดตัว Command Prompt เปิด Command Prompt ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์คำสั่ง git ขีดขีดสองทีแล้วก็เวอร์ชัน next ไปได้ หลังจากนั้นก็เปิดตัว Command CMD หลังจากนั้นก็พิมพ์ตัว git ขีดขีดแล้วก็ version เราก็จะพบว่า Git เวอร์ชันที่เราลงก็คือ 2.28 ตรงนี้ก็จะเป็นตัวซอฟต์แวร์พื้นฐานที่จะใช้ในการทำงานในการที่จะพัฒนาตัวแอปพลิเคชันโดยใช้ Ionic Framework ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีซอฟต์แวร์อื่นที่เกี่ยวข้องในกระบวนการพัฒนาที่จะต้องลงก็คือ Node.js แล้วก็ที่เป็น Visual Studio Code รวมไปถึงตัว Ionic ส่วนวิดีโอนี้ก็เป็นการลงตัว Intro แล้วก็ Git เดี๋ยวก็ติดตามชมในวิดีโอต่อ